ส่วนเรื่องของคดี พวกคุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ เพราะเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลยังไงก็ต้องเดินไปตามนั้นที่ผมบอกไว้ตั้งนานแล้วครับ ยังไงก็ต้องเดินตามนั้นสามศาลได้เจอกันแน่นอน ศาลพิพากษามาอย่างไรไปรอเอาตรงนั้นดิครับไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นผมถึงบอกว่า เรื่องอื่นไม่ต้องไปคุยแล้ว ไม่ต้องไปพูดแล้วแล้วคุณอย่าไปยุ่งกับเขาอีก คุณจะไปยุ่งกับเขาทำไม ก็ต่างคนต่างอยู่สิครับ ไหนบอกต้องการความสงบแล้ว ก็สงบแล้วไงตอนนี้กลุ่มเขาก็ออกไปแล้วเขาจะย้ายยังไงเขาไปหมดแล้วเขาไม่อยู่แล้วในกกอกอะ สงบแน่ๆแหละ นี่คือบทพิสูจน์ว่า นี่ก็คือบทพิสูจน์แล้วก็กำลังจะพิสูจน์ว่า ไอ้ที่มันไม่สงบนะเพราะใครนี่แหละผมกำลังจะหาสาเหตุที่แท้จริงว่า ไม่สงบก็เพราะใคร เพราะฉะนั้น วันนี้ เมื่อเขาย้ายแล้วเขามีที่ใหม่ที่จะไปแล้ว มันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการความสงบไง แล้วผมก็อยากต้องการผมเองผมก็อยากเห็นความสงบเหมือนกัน นะผมเว้นช่วงไว้ให้ที่ผมไม่เข้าเพราะเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ที่ผมเข้าไปเนี่ยก่อนที่ผมจะเข้าไปเนี่ย ผมทำท่าจะเข้าไปเนี่ยโยนหินถามทางเนี่ยวุ่นวายเลยครับออกมาต้านโอ้โหเอาไปแขวนไปด่าไปนู่นไปนี่เดี๋ยวหาว่าผมไม่เป็นกลาง ผมก็เลยอยู่นิ่งๆก่อนครับแต่ว่าเตรียมพร้อมที่จะลงพื้นที่ตลอดเวลาแต่ไม่อยากเข้าไปในช่วงให้มันมีปัญหาเพราะถ้าองค์ปู่อยู่นะผมเข้าไปมีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวก็หาว่าผมไม่เป็นกลางอีก ผมก็ถึงบอกว่าตอนเนี้ย ให้องค์ปู่ท่านย้ายก่อนให้องค์ปู่ท่านย้ายออกไปให้เรียบร้อยก่อน นะครับสำเร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่นั้นน่ะผมถึงจะเข้าไปในพื้นที่และเมื่อนั้นเราต้องไปนั่งคุยกันว่า ในเมื่อสิ่งที่คุณไม่ต้องการน่ะ เขาไม่อยู่แล้ว นะครับ คุณควรที่จะกลับมายืนอยู่ในจุดของพวกคุณได้แล้วก็คือความสงบ ความสงบไงครับ เขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาจะไปอย่างไรวิธีการขนย้ายอย่างไร ไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอก ไปแล้วไฟมันจะเกี่ยว จะตะแคงไปจะตั้งไปจะไปอย่างไรอะไรอย่างไร ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขา ไม่ต้องวุ่นวายครับ ก็ในเมื่อคุณไม่ต้องการคุณอยากให้เขาไปเขาก็ไปแล้วคุณฟ้องเขาพากันฟ้อง นะฮะก็สมประสงค์แล้วนี่ นะศาลก็พิพากษาออกมาเรียบร้อยครับนี่เขาก็ไปแล้วเขาก็ย้ายแล้วจะไปอะไรกับเขาอีกอ่ะ ตอนอยู่ไม่เห็นคุณค่า แต่พอเขาไปพอเขาจะไป คือไม่ต้องจะไปแล้วจะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะนะแต่กำลังหาวิธีเคลื่อนย้ายก็แค่นั้นเองคุณยังไปอะไรอาวรณ์ปาก ไม่ตรงกับที่คุณเคยพูดมาเลยครับ ไม่ตรงกับที่คุณเคยพูดมาเลยนะ ไม่ตรงกัน ไม่ตรงยังไง ก็ไม่ตรงที่คุณดูถูกเหยียดหยามคุณถากถางมาตลอดเวลาแต่พอเขาย้ายตามคำสั่งศาลก็ช่าง คุณยังอะไรอาวรณ์เขาแล้วไปเป็นห่วงทีนี้บอกเอาระวังนะเคลื่อนย้ายไปแล้วเป็นไงปูนจะกระเทาะนู่นนี่นั่นจะเป็นยังไงอะไรยังไงคุณไปยุ่งอะไรกับเขา ผมถาม ไปยุ่งอะไร ไอ้ตกลงจะเอายังไงแน่นะ ผมเป็นคนกลางผมก็พลอยประสาทไปด้วยประสาทยังไง ตกลงมันจะเอายังไง มันอยากให้อยู่หรือไม่อยากให้อยู่ แต่พอเขาไม่อยู่เขามีที่ใหม่เรียบร้อย FC ทั่วโลกเขายังเหนียวแน่นอยู่เขายังติดตามอยู่ เราจะเอายังไงกับเขาอีกเนี่ยตกลงจะทำยังไงให้เขาถูกใจเนี่ย ทำยังไง จะทำยังไงให้เขาถูกใจพวกคุณเนี่ย จะทำยังไง ตกลงเอายังไงแน่พูดมาตรงๆสิ เอาตรงๆเลยพูดมาชัดๆเลยตกลงเอายังไง ตกลงว่ายังไงตกลงว่า ให้ลุงกับป้าน่ะออกไปแต่องค์ปู่เอาไว้ใช่ไหมแล้ว ก็ชาวบ้านเข้าไปบริหารจัดการร่วมอย่างนั้นใช่ไหม จะเอายังไง เอาพูดให้มันตรงๆดิตรงๆกับหัวจิตหัวใจที่คิด แล้วก่อนจะพูดอะไรไปถามกันซะก่อนไปคุยกันให้เรียบร้อยนะทุกคนนะมีหลายคนแล้วพูดให้ตรงกันนะ บางคนบอกว่าดีแล้วจะได้สงบ เดี๋ยววันที่17จะได้เอาหมอลำมาลงหมอลำซิ่งมาลงมาลำกันสนุกสนานเฮฮาหลังจากที่องค์ปู่ย้ายออกไป อันนั้นบางคน บางคนก็บอกว่าดีแล้วจะได้สงบต่อไปนี้จะได้สงบ ฉลองผู้ใหญ่บ้านคนใหม่หรืออะไรก็ว่ากันไป จะได้เรียบร้อย เอาแล้วอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งไม่อยากให้ไปทีนี้กลุ่มญาติญาติกลุ่มญาติญาติไม่อยากให้ไป เพราะไปแล้วมันจะเงียบ ไปแล้วมันจะเงียบไปแล้วมันจะไม่มีอะไรเพราะไปแล้วไม่สามารถข้ามโยงไปพูดได้ ไม่สามารถที่จะไปตามละ ลานลาวีเขาได้เพราะอะไรเพราะไปอยู่คนละที่แล้วไปคนละทิศละทางแล้วเขาไปแล้วไปคุยกันให้ดีเสียก่อนสองฝากสองฝ่ายไม่ใช่สองฝากสองฝ่ายหรอกคือฝ่ายเดียวกันนั่นแหละฝ่ายเดียวกันนั่นแหละที่อยู่ในหมู่บ้านน่ะสองกลุ่มไปคุยกันซะ คุณจะเอายังไง คุณไปคุยซะบางคนบอกไปดีแล้วเดี๋ยวจะฉลองหมอลำบางคนบอกไม่อยากให้ไป ไปแล้วกลัวมีปัญหานู่นนี่นั่นอยากให้อยู่ตรงนั้นแต่ทุกคนต้องเข้ามาดูแลร่วมกัน คุณไปคุยกันซะ ให้เรียบร้อย ไอ้ที่คุยเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ไปคุยกันน่ะ ไม่ใช่ว่าองค์ปู่จะอยู่หรือไม่อยู่หรอกเขาไม่อยู่อยู่แล้ว องค์ปู่เนี่ยยังไงก็ไม่อยู่แล้วครับ 1,000,000% แต่ที่ให้ไปคุยกันนะหมายความว่า คุณจะอยู่ร่วมกันต่อไปในอนาคตข้างหน้าในฐานะชาวบ้านที่อยู่ร่วมกันโดยที่ไม่มีองค์ปู่อยู่แล้วเนี่ยคุณจะอยู่กันยังไงตรงนั้นมากกว่า อยู่กันยังไงตรงนั้นมากกว่าอยู่ให้มันสงบอ่ะ โอเคไหมครับ อยู่ให้มันสงบโดยที่ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเองนะต่อไปเนี่ย แล้วก็บอกว่าอย่าบอกว่าไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็ได้ยินข่าวมาว่า มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วนะ เริ่มขายกันเองแล้วนะ น้ำลดตอผุดแล้วนะ ถูกไหมครับ น้ำลดตอผุดแล้วนะตอนนี้นะ เอาละผมจะไม่พูดหรอกมันเป็นเรื่องภายในกลุ่มก้อนของคุณเองอันนั้นไม่ว่า แต่ว่า ขออย่างเดียวครับวัตถุประสงค์ของผมเองเนี่ยนะของ FC เขาก็ต้องการความสงบ FC ลุงป้าเขาก็อยากให้สงบเหมือนกันเพราะอยู่ตรงนั้นมันอยู่ยาก มันวุ่นวายไปหมด นะ เจอไฟฟ้าบาดาลองค์ปู่อะไรโอ้เละเทะไปหมดมันวุ่นวายครับเขาก็เลยลดปัญหาความวุ่นวายเขาก็เลยจะออกไปไง เขาก็เลยจะทำตามวัตถุประสงค์ ของชาวบ้านส่วนใหญ่แถวนั้นก็แล้วกันอ่ะ เขาก็ออก พวกคุณจะได้อยู่กันแบบสงบไม่เป็นไรความสงบมันจะกลับคืนมาก็ไม่มีปัญหา ลุงป้าก็ยอม YouTube เขาก็ยอมเดี๋ยว YouTube เขาย้ายด้วยเนี่ยตอนนี้เขาย้ายหมด <coughs> เขาย้ายเขาก็เต็มใจย้าย ไม่มีใครไปบังคับหรอกลุงป้าก็ไม่ได้ไปบังคับ YouTube หรอก เขาย้ายเองเพราะ เขาถือว่า เขาก็เกิดมาพร้อมกับลุงกับป้าเหมือนกัน เกิดยังไง ก็คือเขาเป็นช่อง YouTube มาเปิดได้เนี่ยก็เพราะลุงกับป้าเขามีคนเข้ามาดู เขามี FC ก็เพราะลุงกับป้า เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ทิ้งลุงกับป้าเขาก็ตามลุงกับป้าไป เขาจะไปเช่าที่อยู่จะไปสร้างยังไงจะไปอยู่ยังไงเรื่องของเขา เรื่องของเขาไม่ต้องยุ่ง เขาจะไปซื้อที่ใหม่บางคนมีเงินมีทองเขาซื้อที่ใหม่ก็ไม่ใช่เงินพวกคุณไม่ใช่เงินลุงไม่ใช่เงินใครมันเงิน YouTube YouTube จ่ายให้แล้วเขาไปสร้างบ้านใหม่อยู่ข้างๆลุงก็ดีแล้วเขาไปอยู่ด้วยกันเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์มันไม่มีปัญหา ถูกไหม แล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย ลุงก็ไปป้าก็ไป YouTube ก็ไปเอายังตามไปลาวีเขาอีกยังตามไปกระแนะกระแหนยังตามไปพูด ไอ้อย่างงู้นอย่างนี้อีก ไอ้นี่เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเป็นกลางนะ ไม่ใช่ว่าผมไปเข้าข้างลุงกับป้าหรือ YouTube นะมันไม่ใช่ ผมรอผมนิ่งมาตั้ง3 เดือน2 เดือนแล้วคุณไม่อยากให้ผมเข้าผมก็ไม่เข้า ผมก็รู้อยู่ว่าคือใคร นะครับผมก็รู้อยู่คุณไม่อยากให้ผมเข้าผมก็ไม่เข้าผมก็นิ่ง ก็พากันมาดูถูกผมบอกโอ๊ยมีแต่พูดไปไม่เข้าหรอกก็ผมไม่อยากให้วุ่นวายครับผมอยากให้องค์ปู่เนี่ย ศาลตัดสินเมื่อศาลตัดสินย้ายเรียบร้อยปั๊บย้ายเรียบร้อยเสร็จปั๊บผมก็จะเข้า ผมเข้าเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าผมไม่เข้า แต่ผมเข้าไปมันจะได้สง่างามไงเดี๋ยวท่านจะมาว่าผมอีกว่าผมเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวไปโอนเอียงไปเข้าข้างลุงพลป้าแตนนู่นนี่นั่นอีกเข้าข้าง YouTube อีกเดี๋ยวมีปัญหาอีกเอาผมก็ยอมครับผมก็รอจนกระทั่งเดี๋ยวให้ย้ายออกไปให้หมดก่อน แล้วผมจะเข้า ผมจะไปนั่งคุยกับพวกคุณนั่นแหละ ว่าคุณต้องการความสงบเนี่ยมันสงบแล้วคุณจะเอาอะไรอีกแล้วคุณจะพัฒนาอย่างไรคุณจะอยู่แบบไหนอย่างไร นี่ครับ <coughs> เพราะฉะนั้น คุณมาพูดตอนนี้ คุณก็ไม่สามารถรั้งองค์ปู่ไว้ได้แล้วเขาตัดสินใจเรียบร้อยหมดแล้ว เขาตัดสินใจ เรียบร้อยหมดแล้วครับว่า เขาต้องไปเขาจะย้ายไปเขาออกไป เขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาจะไปอยู่อย่างไรยูทูบเบอร์จะไปอยู่กับเขา FC ทั่วโลกจะให้การสนับสนุนเขาอย่างไรดูแลเขาอย่างไรพวกคุณไม่ต้องไปยุ่ง พวกคุณก็อยู่ในหมู่บ้านไป นะครับพวกคุณก็อยู่ในหมู่บ้านของคุณไปคุณจะมีอะไรคุณก็ทำไปครับมันมีอะไรทำอีกเยอะแยะ ถ้าคุณอยากจะทำถ้าคุณไม่หาเรื่องเขาอะ ส่วนเรื่องของคดี พวกคุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ เพราะเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลยังไงก็ต้องเดินไปตามนั้นที่ผมบอกไว้ตั้งนานแล้วครับ ยังไงก็ต้องเดินตามนั้นสามศาลได้เจอกันแน่นอน ศาลพิพากษามาอย่างไรไปรอเอาตรงนั้นดิครับไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นผมถึงบอกว่า เรื่องอื่นไม่ต้องไปคุยแล้ว ไม่ต้องไปพูดแล้วแล้วคุณอย่าไปยุ่งกับเขาอีก คุณจะไปยุ่งกับเขาทำไม ก็ต่างคนต่างอยู่สิครับ ไหนบอกต้องการความสงบแล้ว ก็สงบแล้วไงตอนนี้กลุ่มเขาก็ออกไปแล้วเขาจะย้ายยังไงอะไรเขาไปหมดแล้วเขาไม่อยู่แล้วในกกอกอะ สงบแน่ๆแหละ นี่คือบทพิสูจน์ว่า นี่ก็คือบทพิสูจน์แล้วก็กำลังจะพิสูจน์ว่า ไอ้ที่มันไม่สงบนะเพราะใครนี่แหละผมกำลังจะหาสาเหตุที่แท้จริงว่า ไม่สงบก็เพราะใคร นี่แหละ ที่ผมจะเข้าไปเนี่ยหลังจากองค์ปู่ย้ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่า สงบไหม สงบ หรือไม่สงบแล้วถ้าไม่สงบมันเพราะใคร เพราะอะไรเดี๋ยวไปว่ากันปัญหามันจะแก้ได้ครับ มันจะแก้ได้ คุณจะมีคอนเทนต์เล่นอีกมากมายคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณคุณจะทำได้คุณทำเลยหรือแม้กระทั่งว่าคุณจะพูดนะคุณจะพูดนะ คุณจะพูดอะไรก็ช่างคุณจะพูดในฐานะที่ คุณอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยผมไม่รู้เพราะผมพูดตรงกลางๆนี่แหละคุณจะพูดก็ช่าง สิทธิที่คุณจะพูดนะตามสื่อสิทธิที่คุณจะพูดคุณสามารถพูดได้ในช่อง YouTube นะ คุณพูดได้คุณพูดเลยโดยที่ ไม่ไปข้องเกี่ยวกับคนอื่นโดยที่ไม่ไป ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของคนอื่น คุณอยากพูดคุณพูดเลย นะฮะ คุณอยากพูดคุณพูดไปเลยไม่มีใครขอว่าคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการความสงบ ไม่ต้องไปกระแนะกระแหนเขาแล้ว เขาย้ายแล้วเนี่ยเขาจะไปแล้วครับไม่ต้องไปกระแนะกระแหนเขาแล้ว และที่สำคัญ ไม่ต้องเสือกแกล้งทำเป็นไปหวังดีกับเขาครับ มันจะไปได้ไหมขนไปแล้วเป็นยังไงจะไปโดนสายไฟเกี่ยวไหม การจราจรสะดวกไหมมันจะกระเทาะไหมมันจะแตกไหมนู่นนี่นั่นมัน ไปยุ่งอะไรกับคุณนะ ก็ตอนอยู่คุณก็ไม่ดูแลอยู่แล้วคุณก็พูดจาถากถางดูถูกเหยียดหยามงูดินงูเขียวอะไรสารพัด คุณก็ไม่อยากให้อยู่อยู่แล้วสมใจพวกคุณแล้วอ่ะ ในเมื่อสมใจแล้วจะเอาอะไรอีกนะ